สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปทำตะกร้อวิ่งสำหรับตกปลานิลกันนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาทำตัวตะกร้อกันก่อนเลย นำลวดไปพันให้ได้เป็นรูปสปริงก่อนนะ พอได้รูปทรงสปริงแล้วเราก็ตัดส่วนที่มันเกินออกไป แล้วมาตกแต่งให้มันเป็นรูปตะกร้อเปล่า ลืมบอกขนาดความยาวของลวดแล้วแต่เราเลยนะ จากนั้นนำหลอดมายัดเข้า หลอดที่ใช้คือหลอดสำหรับเสียบลูกโป่งนะ จากนั้นใช้ไฟแช็กลน วิธีรนรนให้มันเป็นบ่านะครับ มันจะได้ไม่หลุด ต่อไปเรามาทำลูกหมุนคนจนกัน ทำไว้ประมาณสามอันนะครับ เสร็จแล้วนำสาย พี อี มาร้อย ใส่ลูกหมุนคนจนเข้าไป ใส่ลูกปัดเข้าไป ใส่ตะกร้อเข้าไป ใส่ลูกปัดเข้าไป แล้วก็ใส่ลูกหมุนคนจนเข้าไปอีกรอบนึง จากนั้นมัดให้เรียบร้อย ตัดสาย พี อี เผื่อไว้ประมาณหนึ่งศอก หรือว่าเราชอบยาวสั้นก็แล้วแต่เราเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นมัดอีกฝั่งให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือการผูกตะขอ หรือภาษาอีสานเรียกว่ายักเบ็ดนั่นเองนะครับ ตะขอเบ็ดที่ผมใช้จะเป็นตะขอเบ็ดตูดแบนของจินุนะเบอร์หนึ่ง ส่วนวิธีผูกตะขอเชื่อว่าหลายๆคนทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ความยาวของ พี อี ที่ผูกตะขอผมเว้นไว้ประมาณหนึ่งคืบนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ จากนั้นก็ไปผูกอีกตัวหนึ่ง ตะกร้อวิ่งส่วนมากจะนิยมใช้ตะขอสองตัวนะครับ จากนั้นนำตะขอที่เราเตรียมเอาไว้มาผูกใส่ตะกร้อได้เลย ผูกใส่หัวผูกใส่ท้ายเลยนะครับ ตะกร้อทรงนี้เหมาะสำหรับตกปลานิลหรือปลาที่กินเหยื่อระแวง ลักษณะเด่นของตะกร้อวิ่งก็คือมันสามารถรูดไปรูดมาได้นั่นเอง มันจึงได้ชื่อว่าตะกร้อวิ่งนะครับ